ไขมันพอกตับหายได้นะครับ ถ้าเรารู้วิธี แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีไขมันพอกตับนั้นน่ะจะกลายไปเป็นตับอักเสบ และกลายไปเป็นตับแข็งในที่สุด คลิปนี้สำคัญ ใครที่จะดูฝากกดไลค์ Subscribe และอย่าลืมแชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยนะ ต้องบอกงี้ครับเพื่อนๆครับ ผมตรวจคนไข้เนี่ยแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยก็ปริมาณมากพอสมควร ปรากฏว่าเราจะเจอคนไข้กลุ่มหนึ่ง ซึ่งร่างกายเนี่ยดูบอกว่าปกติดี แต่ถ้าไป check up มาเมื่อไหร่ จะเจอว่ามีไขมันพอกตับ ผมบอกได้เลยนะว่าผมนะมองด้วยตาเปล่าเนี่ยผมพอจะรู้เลยนะว่า คนไหนมีไขมันพอกตับอยู่บ้างหรือเปล่า เพราะอะไรครับ เพราะไขมันพอกตับมันก็คือไขมันที่อยู่ในส่วนของร่างกายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่น้ำหนักตัวอ้วน BMI เกิน ดูเขากินแป้งกินข้าวกินน้ำตาล เยอะมากๆนะ พวกเนี้ยเดาได้เลยว่าไขมันพอกตับแน่ๆ แล้วคนที่เป็นไขมันพอกตับพวกเนี้ยถ้าเราไปเจาะเลือดเขา เราจะพบค่า liver enzyme คือค่าเอนไซม์ของตับเนี่ยมันสูงขึ้นนะ แต่ไม่ได้สูงเยอะนะ ถ้าตับยังไม่อักเสบนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เรามาพูดถึงการจัดการกับไขมันพอกตับอย่างถูกวิธีกันดีกว่า ไขมันพอกตับเนี่ยเป็นปัญหากับคนต้องบอกว่าเป็นมากกว่าพันล้านคนทั่วโลกเลยนะ เป็นไขมันพอกตับนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไร สมมติไขมันพอกตับเนี่ยเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ มันจะกลายไปเป็นเขาเรียกว่าตับอักเสบ ตับอักเสบเนี่ยยัง reverse ได้ยังกลับมาได้ไขมันพอกตับกลับมาเป็นปกติได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กลายไปเป็นพังผืดอักเสบจนกลายเป็นพังผืดแล้วเขาเรียกว่า fibrosis หรือ cirrhosis ขึ้นมาเมื่อไหร่ พวกนี้รุนแรงและกลับมาไม่ได้ แล้วก็จะเสียชีวิตจากโรคตับได้นะครับ ปัญหาคืออะไรรู้ไหมคนที่เป็นไขมันพอกตับส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวครับ เพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้อยู่มีใครรู้ตัวบ้างยังว่าตัวเป็นไขมันพอกตับหรือเปล่านะ สิ่งที่แย่ไปกว่าไม่รู้ตัวคืออะไรรู้ไหมคำแนะนำที่พวกเขามักจะได้รับเนี่ยมักจะได้รับคำแนะนำที่ผิดๆด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาฟังวิธีการแก้ไขที่ถูกต้องกันนะฮะไขมันพอกตับคืออะไรเกิดจากอะไรต้องบอกว่าความอ้วนนะความอ้วนเนี่ยเป็นสาเหตุของไขมันพอกตับ แต่จริงๆแล้วโรคอ้วนเนี่ยไม่ใช่สาเหตุหลักจริงๆนะคนจะเข้าใจว่าคนตัวอ้วนอย่างที่ผมเกริ่นไป แต่สาเหตุหลักๆ อันหนึ่งก็คือระบบการเผาผลาญพลังงานในร่างกายที่ผิดปกติ พูดง่ายๆว่าเขาเรียกว่า insulin resistance หรือการดื้อต่ออินซูลิน อ้วนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเป็นผลพวง แต่ต้นเหตุของมันจริงๆเนี่ยคือการดื้ออินซูลินนะครับ อินซูลินเนี่ยคือฮอร์โมนที่สร้างมาจากตับอ่อนนะสร้างออกมาเพื่ออะไรเพื่อเอาน้ำตาลเนี่ยไปใช้นะครับ และมีลักษณะอันหนึ่งคืออินซูลินเนี่ยจะเป็นตัวเก็บไขมัน เมื่อไรก็ตามที่อินซูลินออกมาไขมันจะไม่ถูกใช้งาน ไขมันจะถูกเก็บเสมอนะครับ เพราะนั้นคนที่กินเสมอกินตลอดเวลาอินซูลินสูงในร่างกายอย่างต่อเนื่อง ร่างกายเราจะเก็บพลังงานมากจนเกินไปจนทำให้เกิดไขมันพอกตับได้นะอินซูลินออกมา ใช้น้ำตาลก็ไม่ได้ดันเก็บไขมันเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นสาเหตุที่แท้จริงของภาวะไขมันพอกตับ คือภาวะดื้ออินซูลินและกลุ่มพวก metabolic syndrome ต่างๆครับ เพื่อนๆจำ keyword อันนี้ไว้ให้ดีนะครับ การบริโภคน้ำตาลที่โดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโตส high fructose intake นะเช่นกินน้ำอัดลม กินขนมหวานนะอาหารแปรรูป สิ่งเหล่านี้แหละครับทำให้เกิดไขมันพอกตับได้จำเอาไว้นะ ไม่ใช่ว่าไขมันพอกตับกินของมันจึงพอกตับต้องบอกไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่สาเหตุหลักๆจริงๆ คือน้ำตาล โดยเฉพาะฟรุกโตสนะครับน้ำอัดลมน้ำหวานทั้งหลายนั่นแหละ การบริโภคไขมันที่เป็นไขมันทรานส์หรือนะไขมันที่เป็นอุตสาหกรรมอะ ทำแล้วมี หลาย process นะพวกนี้เป็นสาเหตุของไขมันพอกตับได้ คนที่กินเหล้าดื่มแอลกอฮอล์อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเป็นพิษต่อตับโดยตรง ไม่น่าเชื่อ คนที่มีความเครียดสูงๆ พักผ่อนที่ไม่เพียงพอ พวกนี้ทำให้เมตาบอลิกมีความเปลี่ยนแปลงไประบบการเผาผลาญแปรเปลี่ยนแปรปรวนนะเกิดไขมันพอกตับได้ นะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ไข ที่ต้นตอเลยอย่างถูกวิธีเลยนะครับ อันดับแรก ต้องตัดต้นตอของปัญหาออก หลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นให้อินซูลินสูง เช่น น้ำตาล ทั้งกลูโคสทั้งฟรุกโตสทั้งซูโครสนั่นแหละนะหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดไปกินก๋วยเตี๋ยวอย่าเติมน้ำตาล ไปกินอะไรก็อย่าเติมน้ำตาลก็แล้วกันนะพยายามตัดน้ำตาลออกเดี๋ยวนี้เขารู้กันแล้วว่าน้ำตาลคือยาพิษนะครับแต่ยังถูกกฎหมายอยู่ คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวทั้งหลายนะครับ ถ้าจะกินข้าวก็กินได้ แต่ว่าพยายามกินข้าวแบบไม่ขัดสีอันนี้ดีที่สุด ถ้าจะกินข้าวขัดสีก็อย่ากินในปริมาณที่มากเกินไปนะ ไม่ได้บอกว่าห้ามกินนะ แต่อย่ากินในปริมาณที่มากๆเกินไป ลดน้ำตาลและฟรุกโตสลงนะ หยุดดื่มพวกน้ำหวาน น้ำอัดลมและอาหารแปรรูป อันนี้ต้องหยุดนะ คนที่เป็นไขมันพอกตับฟังดีๆ กินโปรตีน คุณภาพดี ไขมันที่ดีๆนะ อาหารที่ช่วยบำรุงตับได้ เช่นพวกไข่นะ โดยเฉพาะไข่ต้มนะ เป็นต้น ไข่ตุ๋นอย่างนี้นะฮะ เนื้อสัตว์ที่ไม่ได้แปรรูป นะ ปลาที่มีโอเมก้า 3 มากๆ หรือผักใบเขียว สิ่งเหล่านี้เป็นพวกโปรตีนหรือไขมันที่ดีนะครับ ในผักเนี่ย ก็มีทั้ง ไฟเบอร์ และมีทั้งสารอาหารต่างๆเต็มไปหมด เราเพิ่มไฟเบอร์ครับ และสารอาหารที่ช่วยล้างพิษต่างๆ เช่น ผักโดยเฉพาะพวกบรอกโคลี เคล บ้านเรากินกระเทียม กินขมิ้นชันนะ พวกนี้เนี่ยช่วยเพิ่มไฟเบอร์ และช่วยล้างพิษได้ด้วยนะครับ การออกกำลังกายเป็นประจำครับ โดยเฉพาะการออกกำลังกายที่เขาถือว่าช่วยในเรื่องของไขมันพอกตับได้เลยนะ คือการทำ HIIT High Intensity Interval Training คือทำให้ร่างกายเหนื่อยแล้วก็พัก แล้วก็ทำให้ร่างกายเหนื่อยแล้วก็พักนะเขาเรียก HIIT แต่ต้องบอกงี้ เอาคนที่ฟิตพอนะ คนที่ไม่ฟิตไม่เคยออกกำลังกายต่างๆมาก่อน อย่าเพิ่งไปทำ HIIT นะ เอาเดินพักเดินหยุดเดินพักว่ายน้ำอะไรเอาอย่างนี้ไว้ก่อน และอีกอันหนึ่งคือ weight training นะครับการที่เรามีกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยมันจะเผาผลาญพลังงานได้เยอะ การป่วยทางโรคเมตาบอลิกเนี่ยจะน้อยลง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและลดความเครียดให้ได้ ฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนที่ ออกมาเวลาที่เราเครียดนะพวกนี้จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็ทำให้อินซูลินออกมาตามอีก เพราะฉะนั้นไม่ดีกับตับ คนที่เป็นความเครียดสูงๆนะจะมีภาวะตับ ไขมันพอกตับได้นะครับ กินอาหารที่เหมาะสมอาหารเสริมก็ได้นะเช่นอาจจะเป็น milk thistle นะชาเขียวนะกาแฟดำที่ไม่ใส่น้ำตาล อันนี้อาจจะช่วยตับได้นะครับ ต่อมาครับระยะของภาวะไขมันพอกตับและการฟื้นฟูนะครับระยะที่1ครับมี4ระยะนะระยะที่1ครับตับเนี่ยมันเริ่มสะสมไขมัน แต่พวกนี้ยังไม่มีอาการนะที่ส่วนใหญ่นะคนส่วนใหญ่ เรา ใครที่เป็นระยะนี้บอกว่าฟื้นฟูได้ง่าย แค่เปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ก็ดีแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นระยะที่2คือเริ่มมีการอักเสบเล็กน้อย คนเหล่านี้ไปตรวจเลือดอาจจะพบว่ามีเอนไซม์ตับสูงขึ้นแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เปลี่ยนแปลงได้อยู่นะแต่ไลฟ์สไตล์อย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอนะ ให้เน้นการที่ทำให้อินซูลินไม่ออกมาด้วย โดยการลดการกินน้ำตาลควบคุมอินซูลินให้เยอะๆเลยนะครับ ระยะที่3ครับคือมีตับอักเสบแล้วนะเขาเรียกว่า NASH นะครับ <coughs> พวกนี้ <coughs> ต้องทำข้อแรกข้อ2เนี่ยอย่างจริงจัง <coughs> ขออภัยครับ ทำอย่างจริงจัง ของหวานนี่ตัดออกเลยนะตัดออกเลย แต่ถ้าเป็นระยะที่4เป็นพังผืดเป็นตับแข็งแล้ว พวกนี้ฟื้นฟูได้ยาก นะจำเป็นต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์แล้วพวกนี้ต้องมาหาหมอแล้วนะครับ สรุปครับ ไขมันพอกตับสามารถที่จะฟื้นฟูได้ครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ หากเราลงมือแก้ไขตั้งแต่ต้น อย่ามองแค่ จะคนส่วนใหญ่พอเป็นไขมันพอกตับจะไปบอกกินอาหารเสริมอะไรดี จะกินยาอะไรดี จะกินสมุนไพรอะไรดี ไม่พอมันคือไลฟ์สไตล์ต้องไปแก้ต้นตอของปัญหาคือภาวะดื้ออินซูลินและการบริโภคน้ำตาล โดยเฉพาะพวกน้ำตาลฟรุกโทสนะครับ สิ่งที่ต้องทำทันทีลดน้ำตาล หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป ออกกำลังกาย นอนให้เพียงพอและไม่เครียด หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีครับ Your friend is a doctor Dr.V Channel ครับ